คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวกันต่อ หวยลาวงวดที่ผ่านมาออก03420 03420 สูตรที่1มาที่เลข2นะครับ ฟันผิดตัวไป สูตรที่2 57ไม่มี เราจะมาคำนวณสูตรที่2ใหม่นะครับ สูตรที่3มาเลข4แต่ในชุดเลข3ไม่มี เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อ สูตรที่1ยังเดินดีอยู่นะครับ เลขออก03420 03420 สูตรที่1มาที่เลข2สูตรมีอยู่ว่า10บนบวก10บนบวกหน่วยบน ได้เท่าไหร่ก็บวก3คงที่เราจะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัว10บนคือเลข3บวก10บนคือเลข3บวก2ครั้งนะครับ บวกหน่วยบนคือเลข4 10บนบวก10บนบวกหน่วยบน3บวก3ได้เลข6 6บวก4ได้เลข10ก็ใส่เลข0 0บวก3คงที่ก็ได้เลข3สูตรที่1ได้เลข0และเลข3นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่11ลาววันที่11เดือน9/66สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ได้เลข0และเลข3นะครับ สูตรที่2เราหลุดไป สูตรที่2หลุดไป แอดคำนวณมาใหม่ละ สูตรที่2เราจะคำนวณใหม่นะครับ สูตรที่2สูตรมีอยู่ว่า10บนบวก10บน บวก หน่วยบน ได้เท่าไหร่ก็บวก5คงที่ เราจะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัว10บนคือเลข2บวกกัน2ครั้งนะครับ2บวก2ได้เลข4 4บวก4 4บวก9 4บวก9ได้13ก็ใส่เลข3 3บวก5คงที่ ก็ได้เลข8งวดต่อมาออก2 2 3 8 2เข้าที่เลข3นะครับ แป๊บหนึ่งสัญญาณไม่ค่อยดี ต่อไป3บวก3บวก3 3บวก3ได้6บวก3ได้เลข9 9บวก5คงที่ได้14งวดต่อมาออก8 9 9 9 8เข้าที่เลข9นะครับ3 9เลย ต่อไป9บวก9บวก9 2ตำแหน่งนี้นะครับ9บวก9ได้18ลงท้ายเลข8 8บวก9ได้17ก็ใส่เลข7 7บวก5คงที่ ได้12ก็ใส่เลข2งวดต่อมาออก7 1 7 1 7มาที่เลข7นะครับ ต่อไป1บวก1บวก7หลัก10บวกกัน2ครั้งนะครับ1บวก1ได้2 2บวก7ได้9เราก็ใส่เลข9 9บวก5คงที่ได้14ก็ใส่เลข4งวดต่อมาออก0 3 4 2 0มาที่เลข4นะครับ ต่อไป3บวก3บวก4 3บวก3ได้6 6บวก4ได้10ก็ใส่เลข0 0บวก5คงที่ก็ได้เลข5เอายัง มือไว สูตรที่2ของเราได้เลข0และเลข5นะครับ ได้เลข0เลข5ชนกันที่เลข0ดูสูตรที่3กันต่อ เราจะมาทำ3สูตรชนกันนะครับ สูตรที่3เขียนไว้ไหนละ สูตรที่3ก็ยังไม่หลุดนะครับ หวยออก03420 03420มาที่เลข4สูตรที่3สูตรมีอยู่ว่าหน่วยบนบวกหน่วยบน2ครั้ง ได้เท่าไหร่ก็บวก3ของที่เราจะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัว หน่วยบนคือเลข4 4บวก4ได้เลข8 8บวก3คงที่ได้11ก็ใส่เลข1สูตรที่3ของเราได้เลข8ได้เลข1นะครับ8และ1ชนกันมากแอดฟันให้เลยเลข0นี่คือตัวชน ส่วนตัวรอง ตัวรองน่าจะเป็นเลข1เด่น0นี่นะครับ ถ้าใครเห็นต่างก็ไปจับเอง ลอง เลข1สัญญาณไม่ค่อยดี จับชุด 03 05 08 01 13 15 18ตามนี้นะครับ ถ้าใครชอบ3ตัวก็เอาไปจับวินเอง อยู่ในนี้แหละ ใครจะดูหุ้นดาวโจนส์ก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอช่องนี้จะลงแต่ดาวโจนส์ช่องนี้จะลงแต่หวยลาว ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาตามนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ